แต่แดน
ใครอยู่เชียงใหม่แถวสันป่าตองแล้วยังไม่เคยมาลองร้านนี้บ้าง
ร้านนี้เขาจะเป็นร้านอาหารอยู่เส้นแม่วางสันป่าตองนะ
ชื่อว่าร้านสองนครจ้ะ
ไปค่ะ แล้วเข้าไปข้างในกันเลย
สงกรานต์ปีนี้บอกเลยว่าร้านเนี่ยเขาเปิดปกติไม่มีปิดนะจ๊ะ ใครอยากจะมาทานข้าวนอกบ้านหรือว่าจะมานั่งบาร์ชิลๆแบบนี้ก็แวะมาที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ
แล้วเมนูอาหารที่ร้านเขานะก็มีให้เลือกเยอะแยะเลย
ไม่ว่าจะเป็นตำผลไม้รวมจานนี้โอ้โห
โอ้
คุณพี่ผลไม้ของเขาคือแบบฉ่ำมากก็มีกุ้งผัดซอสมะขามแบบนี้ด้วยนะ
แล้ว
แต่ชอบจานนี้อร่อยดีอะและทุกคนดูกุ้งนะ อื้อหือมันฉ่ำมากทุกคนดูดิ ส่วนใครชอบแซ่บๆมานะ คุณพี่แนะนำถ้วยนี้เลยค่ะน้องคือเมนูแกงส้มปลาเก๋าใส่ยอดมะพร้าว แล้วก็เมนูนี้ที่เรียกว่าคั่วกลิ้ง เป็นคั่วกลิ้งสุด original ดั้งเดิมจากภาคใต้ แล้วเมนูนี้คืออะไรให้ทายอ่ะบอกก็ได้ น้องคือเมนูปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วค่ะทุกคน เป็นปลาเก๋าที่สดมากแล้วก็น้ำจิ้มของเขาคือแบบแซ่บมากเวอร์ จานนี้นำเสนอใครมาก็ลองสั่งดูเนอะเผื่อจะชอบเหมือนกันก็ได้ แล้วซัมเมอร์นี้ใครมาร้านนี้ก็ลองสั่งเมนูนี้ด้วยนะ เป็นเครื่องดื่มฉ่ำๆเย็นชื่นใจ